การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะทานทั้งหมด ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐานแล้ว โอกาสต่อนนี้ไป เป็นวาระที่ท่านทั้งหลายจะได้รับการศึกษาในการเจริญพระกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระกรรมฐานบทนี้ แทนที่ผมจะแนะนำท่านในด้านพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ศีลานุสติอุปสมานุสติแต่ละอย่าง ผมขอโอกาส แนะนำรวม เพื่อว่าถ้าปฏิบัติแบบนั้นไม่ทันกับอายุของเราที่จะสิ้นไป โดยว่าพระกรรมฐานทั้งห้าอย่างนี้ถ้าว่าท่านทั้งหลายสามารถจะทรงได้ เพียงแค่กำลังเบาๆท่านทั้งหลายจะทรงความเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดากับสกิทาคามี เป็นอันว่าการศึกษาพระกรรมฐานหมวดนี้เป็นการศึกษาที่มีกำไรอย่างยิ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแนะนำของกระผม ก็แนะนำในด้านสุขวิปัสสโก คำว่าสุขวิปัสสโกนี้ใช้กำลังการพิจารณาแบบเบาๆหมายความว่ามีการรู้แจ้งเห็นจริงแบบสบายๆไม่ต้องเร่งรัดในฌานสมาบัติจนเกินไป และขอท่านทั้งหลายจงจำไว้ด้วยว่า สำหรับพระโสดาบันและพระสกิทาคามี อันนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสว่าเป็นผู้ทรงอธิศีล หมายความว่าเป็นผู้ทรงศีลยิ่ง ฉะนั้นผมจึงเอาคำแนะนำทั้งหมด ในกลุ่มนี้แทนที่จะแยกเอามารวมกันเสียเลย สำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำหัวข้อที่พึงปฏิบัติเป็นตอนๆไปเพื่อความจำเป็นที่พึงเข้าถึง สำหรับพุทธานุสติกรรมฐาน ก็ดี หรือว่ากรรมฐานทั้งหมดคนดีมีวิธีปฏิบัติสองอย่าง การปฏิบัติให้ทรงฌานแบบสงัดด้านสมาธิปกติ กับการพิจารณา วันนี้จะขอแนะนำทั้งสองแบบตามเวลาที่เพิ่งจะให้ สำหรับพุทธานุสติกรรมฐานนี้ตามความนิยม ในด้านการทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิหรือว่าทรงอารมณ์ให้เป็นฌาน ท่านปฏิบัติกันแบบนี้ ผมได้เคยบอกท่านแล้วว่าพระกรรมฐานทุกอย่างท่านจะทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานไม่ได้ เพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานระงับอารมณ์จิตฟุ้งซ่าน ถ้าเมื่ออารมณ์จิตฟุ้งซ่านขึ้นมาเมื่อไหร่ ถ้าเราใช้คำภาวนาหรือว่าพิจารณาอารมณ์ไม่ยอมหยุดจากการฟุ้งซ่าน ก็ให้ทิ้งคำภาวนาหรือพิจารณาเสียจับแต่อานาปานุสติอย่างเดียว ประเดี๋ยวก็จะหยุด สำหรับในด้านพุทธานุสติกรรมฐานที่ปฏิบัติเป็นการทรงฌาน ท่านให้จับคู่กับลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธ เวลาหายใจออกนึกว่าโธ ทรงอยู่แบบนี้ สำหรับธรรมานุสติกรรมฐาน แล้วก็เวลาหายใจเข้านึกว่าธรรม เวลาหายใจออกนึกว่าโมคือว่าธัมโม สำหรับสังฆานุสติกรรมฐานเวลาหายใจเข้านึกว่าสัง เวลาหายใจออกนึกว่าโคแปลว่าสังโฆ สำหรับศีลานุสติกรรมฐานนั้นเป็นพิจารณากรรมฐานใคร่ครวญคุมศีล สำหรับอุปสมานุสติกรรมฐานนั้นเป็นกรรมฐานตั้งอารมณ์ไว้เฉพาะพระนิพพาน เป็นอารมณ์คิด ก็ไม่ควรจะนั่งภาวนาวสีโล หรืออุปสมาหรืออุปสโมอันนี้ไม่ควร ใช้ให้ตรง ตอนนี้ก็จะขอพูดถึงว่าผลที่จะพึงบังเกิดแก่นักเจริญพระกรรมฐาน ในด้านปฏิบัติในพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติซึ่งมีผลปรากฏเป็นสองประการ ความจริงเรามุ่งนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการด้านทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิ และขอจงอย่าลืม ว่าจิตของเรานี่บางครั้งเราต้องการสงัด ต้องการทรงอารมณ์เฉยๆให้มีอารมณ์ทรงตัว แต่บางคราวจิตก็ต้องการความคิด ต้องการคิดนักเจริญพระกรรมฐานที่ดีจะต้องไม่ฝืนอารมณ์จิต เมื่อจิตต้องการสงัดต้องการอารมณ์ทรงตัวเราก็ใช้จับลมหายใจเข้าออกคู่กับภาวนา ถ้าจิตต้องการคิดเราก็คิดถึงความดีของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือความดีของพระธรรมหรือความดีของพระอริยสงฆ์ ถ้าหากว่าท่านเจริญพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธานุสติก็ดีสังฆานุสติก็ดี ผลจะเกิดขึ้นอีกแบบหนึ่งซึ่งแปลการแทรกเข้ามาแต่ก็เป็นความดีอันนี้ต้องจำ นั่นก็คือเวลาพิจารณา เมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ จิตจะปรากฏเห็นเป็นภาพพระพุทธรูป หรือว่าเป็นภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อทรงความเป็นมนุษย์ แต่ก็มีความสวยสดงดงามเกินกว่ามนุษย์ธรรมดา อาจจะเป็นภาพพระ หรือว่าจะเห็นภาพพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่ง ปรากฏขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนด พิจารณาพุทธานุสติกรรมฐานหรือว่าสังฆานุสติกรรมฐาน อันนี้มีอยู่สองแบบด้วยกัน แบบหนึ่ง ภาวนาโดยไม่คิดถึงรูปพระพุทธเจ้าหรือภาวนาโดยไม่คิดถึงรูปพระสงฆ์ อีกแบบหนึ่งถ้าจิตเรานิยม ก็ให้นึกถึงรูปพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งคือพระพุทธรูปที่เรามีความพอใจที่สุดสามารถจะติดใจง่าย ผมไม่เรียกว่าติดตาเพราะเราหลับตาแล้ว เวลาภาวนาไปนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้น สำหรับสังฆานุสติเราก็นึกถึงพระอริยสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งหรือว่าพระสงฆ์องค์ใดที่เรามีความเคารพไปด้วย อย่างนี้ก็ทำได้ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายนึกถึงภาพพระพุทธรูปก็ดี นึกถึงภาพพระสงฆ์ก็ดี ถ้าบังเอิญภาพนั้นกลายขึ้นมีสีแปลกและมีสีรูปพระอื่นแต่ว่าเป็นพระเหมือนกัน นอกจากพระที่เรากำหนดจิตไว้ในขณะที่ภาวนา ก็จงอย่าตกใจเมื่อเป็นภาพพระเหมือนกันก็จับภาพพระนั้นไว้ ถ้าใช้จิตจับภาพรู้สึกว่าจะมีประโยชน์มาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการจับภาพเป็นกสิณ ไม่ว่าจะเป็นกสิณอะไรก็ช่าง ถือว่าเป็นกรรมฐานหยาบจิตสามารถจะเป็นสมาธิได้ดีและก็ทรงได้ถึงฌานสี่ จำไว้ให้ดีนะครับ อันนี้สำหรับการเจริญพระกรรมฐานปรากฏภาพ จงศึกษาไว้อีกนิดหนึ่ง นั่นก็คือเมื่อเวลา5 ปีผ่านมา ปรากฏว่ามีอุบาสิกาคนหนึ่งที่อยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี ในขณะนั้นเธอไปศึกษาพระกรรมฐานในสำนักพระสอนกรรมฐานแห่งใดแห่งหนึ่ง อย่าให้ผมออกนามจะเสียชื่อเสียงเขา การสอนพระกรรมฐานของสำนักนั้นไม่ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ คิดถึงรูปกับนาม แต่ได้ว่าท่านอุบาสิกาท่านนั้นเมื่อหลับตาลงไปคิดถึงรูปกับนามคราวไร ก็ปรากฏว่ามีรูปพระพุทธรูปปรากฏขึ้นในใจเสมอ ท่านไปบอกท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็บอกว่านั่นเป็นกิเลสให้ทิ้งไป จงอย่าเอาใจเข้าไปยุ่งให้สนใจแต่คำว่ารูปกับนามเสมอเท่านั้น ท่านอุบาสิกาท่านนั้นก็ตั้งใจจะทิ้งภาพนั้นซึ่งไม่นึกถึง แต่ปรากฏว่ายิ่งไม่นึกถึงจิตจับรูปกับนาม แทนที่รูปจะหายไปรูปนั้นก็ชัดเจนแจ่มใสขึ้นทุกวัน เป็นอนุว่าทั้งเวลา3 เดือนที่ผ่านมา เมื่อหลับตาลงไปหรือจะไปหรือลืมตาก็ตามภาพพระพุทธรูปนั้นติดใจอยู่เสมอเห็นชัด เห็นทางใจ ไปหาอาจารย์คราวไรอาจารย์ก็บอกว่าเป็นกิเลสนี่ผมก็สงสัยเหมือนกัน ว่าถ้าเราเห็นพระเป็นกิเลสแล้วก็เราจะหลบกิเลสไปทางไหน ตามแบบฉบับที่เราศึกษากันมา หรือว่าเห็นภาพพระเป็นภาพมงคล เมื่อออกพรรษาแล้วปรากฏว่าท่านอุบาสิกากลับบ้าน มาพบกับอาจารย์ที่บ้านซึ่งศึกษากรรมฐานทางวิทยุ ท่านได้บอกว่าเห็นทางวิทยุแนะนำว่าถ้าเห็นเป็นภาพพระพุทธรูปหรือว่าเห็นเป็นภาพพระสงฆ์ถือว่าเป็นมงคลยิ่ง ถ้าจับภาพได้นานแสดงว่าจิตทรงฌาน หรือว่าเข้าถึงอุปจารสมาธิ ถ้าภาพนั้นแจ่มใสจงเป็นประกายพรึกกลายจากสีเหลืองขาวน้อยๆจางลงไปทุกทีทุกทีในที่สุดก็กลายเป็นประกายพรึกขาวโพลนอันนี้ชื่อว่าเป็นฌาน ท่านอุบาสิกาได้ฟังอย่างนั้นก็ดีใจ ในเวลาที่ภาวนาหลับตาก็ดีลืมตาก็ดีนึกเห็นภาพองค์นั้นพระองค์นั้นปรากฏว่าเป็นประกายผ่องใส ทีหลังเมื่อเวลาใครก็พูดถึงใครถึงเรื่องอะไรถึงบุคคลที่ตายไปแล้วหรือยังไม่ตาย วัตถุอะไรก็ตามภาพนั้นมันก็ปรากฏขึ้นมาแทนที่รูปพระกลายเป็นบุคคลได้ทิพยจักขุญาณไป นี่การศึกษาของท่านทั้งหลายต้องจับไว้ทั้งสองประการ แต่ว่าการสอนของผมในระดับนี้ไม่ประสงค์ทิพยจักขุญาณ ประสงค์อย่างเดียวคือขั้นสุขวิปัสสโก แต่ถ้าว่าบังเอิญท่านทั้งหลายจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นผู้ได้ทิพยจักขุญาณหรือมโนมยิทธิผมก็สนับสนุน ถ้าต้องการอย่างนั้นให้หันไปสนใจกับหลักสูตรวิชาสามซึ่งมีอยู่แล้ว ที่แนะนำแบบนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแทนที่ท่านจะไปเถียงกับใครเขาจะได้รู้ไว้ ว่าแม้แต่เราตั้งใจภาวนาว่าพุทโธหรือว่าธัมโมสังโฆ โดยไม่กำหนดจิตคิดว่าจะเห็นภาพภาพก็สามารถจะเกิดได้ ถ้าอารมณ์ใจของเราควรจะเข้าถึงเป็นผู้ได้ทิพยจักขุญาณ จำไว้ให้ดีนะครับนี่เป็นจุดหนึ่ง สำหรับอีกจุดหนึ่ง ในการใช้พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ นั่นก็คือถ้าจิตของเราไม่ต้องการความสงัด คืออารมณ์สงบโดยเฉพาะ แต่ว่าจิตต้องการอารมณ์คิด เรื่องจริยาคืออาการของจิตนี่ท่านจะต้องศึกษากันให้ดี อย่าให้มันตรงเกินไป ตรงเกินไปแต่เพียงว่าฉันศึกษาพุทธานุสติ ต้องการอารมณ์หยุด แต่พอจิตจะคิดเข้ามาถึงด้านพิจารณาความดีของพระพุทธธรรมพระสงฆ์เราไม่เอา เราฝืนอารมณ์จิตแบบนี้แทนที่จะเป็นผลดีกลับจะกลายเป็นอาการของผลกลุ่มไป กลุ่มอารมณ์จิตมันก็เสียมีความเร่าร้อน ฉะนั้นจงใช้อารมณ์ให้มันถูกกับจังหวะของอารมณ์จิตที่ต้องการ ถ้าจิตอยากจะคิดก็เชิญคิด คิดตอนไหน คิดถึงพุทธานุสติคำว่าพุทธานุสตินี่แปลว่าตามนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็มานั่งพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าท่านดียังไง น้อมเข้าไปถึงความดีของพระองค์ พระองค์เป็นกษัตริย์ ถ้าพระองค์จะแสวงหาความสุขส่วนพระองค์เป็นกษัตริย์สบายกว่าที่จะต้องเดินป่าเดินดง นอนกลางดินกินกลางทรายเป็นพระพุทธเจ้าที่สอนคนซึ่งไม่มีรางวัล สินจ้างรางวัลใดๆไม่มีนี่ตอนหนึ่ง หรือว่าอีกตอนหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นพระอรหันต์ มีความสุข สามารถจะไปนิพพานได้แบบสบาย ถ้าไม่สอนใครไม่พบใครใจก็มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ หากว่าพระองค์จะเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่สอนพวกเราเสียใครจะบังคับท่าน เพราะว่าไม่มีใครเป็นนายท่านการจะบังคับให้ท่านเป็นอรหันต์เป็นครูไม่มี แต่ว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์ไม่ทำอย่างนั้น กลับมีพระมหากรุณาธิคุณ ทนแต่ความยากลำบากต้องนอนกลางดินกินกลางทราย ต้องสู่ต่อสู้กับบรรดาลัทธิทั้งหลายนอกพระพุทธศาสนาที่สอนผิด จนองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรมีความลำบากบางคราวต้องพักถึง15 วัน นี่ชื่อว่าเป็นความดีขององค์สมเด็จพระภควันที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเรา เป็นความดีของพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นความดีส่วนพระองค์ ความดีอีกจุดหนึ่งที่พระองค์ทรงสอนพวกเรา ที่เราเรียกกันว่าพระธรรม สำหรับพระธรรมนั้นมีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาหยุดจุดเฉพาะความเป็นพระโสดาบันของเรา เราตั้งใจไว้ว่าเราจะเป็นพระโสดาบัน เราก็ตั้งขอบเขตไว้โดยเฉพาะความเป็นพระโสดาถ้าก้าวเกินไปมันจะลำบาก เอากันแบบง่ายๆการเจริญกรรมฐานกลุ่มนี้เป็นกำไรพิเศษ เราก็หันมาดูคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ที่มีพระมหากรุณาธิคุณให้เราสนใจกับศีลนี่เราย่องเอาศีลานุสติกรรมฐานเข้ามาแทรกเลย ไม่ใช่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยว่าคำสอนของพระองค์ที่มีความสำคัญ ในขั้นที่จะเข้าถึงพระโสดาบันนี่คือศีล จับจุดลงเฉพาะแบบนี้อย่าให้มันเปะปะไป สำหรับพระพิจารณาวินัย สิกขาบท227สิกขาบทอย่าให้บกพร่อง สำหรับสมณเณร อย่าให้ศีล10บกพร่อง และก็ต้องศึกษาเสขียวัตรอีก25เป็นอันว่าสมณเณรนี้จะต้องมีสิกขาบทปฏิบัติจริงๆ85ด้วยกัน สำหรับฆราวาสสนใจศีลห้าเป็นสำคัญ เฉพาะพระกับเณรผมจะไม่พูดถึง เพราะศีลบังคับท่านอยู่แล้ว หากว่าท่านพลาดสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งจงทราบว่าท่านหมดสภาพจากความเป็นพระ ถ้าหมดสภาพจากความเป็นพระมันก็เป็นเถร เถนะเขาแปลหัวขโมย ขโมยเอาภาพของพระสงฆ์ในพุทธศาสนามาใช้หลอกลวงชาวบ้าน รู้สึกตัวไว้ด้วย สำหรับฆราวาสเราก็มาพิจารณาศีลว่าที่พระพุทธเจ้าแนะนำเรานี่ดีตอนไหนเอาศีลห้า ข้อที่หนึ่งพระองค์ให้มีความรักซึ่งกันและกัน ไม่พิฆาตเข่นฆ่าซึ่งกันและกันความรักมันดีหรือว่ามันชั่ว คิดเอาใช้ปัญญา เราเป็นเพื่อนกันเรารักกันนะมันดีมันมีเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ ใช้ปัญญาเอาเองนะ ข้อที่สองให้มีความสันโดษพอใจเฉพาะทรัพย์ของเราที่เป็นสิทธิโดยเฉพาะ ไม่ยื้อแย่งไม่ลักขโมยทรัพย์ของใคร อันนี้ดีหรือชั่วคิดเอา ข้อที่สามสามีภรรยาเป็นที่รักเรารัก เราก็ไม่ละเมิดความรักของบุคคลอื่น ไม่ละเมิดสามีภรรยาบุตรธิดาข้าทาสหญิงชายคนในปกครอง โดยที่ท่านเจ้าของไม่อนุมัติ ดีหรือไม่ดีคิดเอา ข้อที่สามวาจาไม่จริง วาจาหยาบ วาจาที่พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน วาจาสำรากไร้ประโยชน์มันเป็นของไม่ดีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เว้น ถ้าเราเว้นถ้าเขาเว้นเว้นในกันทั้งสองฝ่ายดีหรือไม่ดีคิดเอา ข้อที่สี่สุราเมรัยเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความเป็นคนบ้า ผมไม่พูดว่าความเป็นคนประมาทพระบาลีท่านบอกว่าสุราเมรัยเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท ผมขอพูดว่าตั้งในอยู่ในความเป็นคนบ้า ตามปกติเราก็บ้ากิเลสตัณหาอุปาทานอยู่แล้ว แต่ในบางขณะหน้ายังบางไม่หนามากนัก แต่พอดื่มสุราเมรัยเข้าไปแล้วหน้าของคนคนนั้นหนายิ่งกว่าส้นเท้าเสียอีก สามารถจะพูดเลวทำเลวยังไงก็ได้มันดีหรือไม่ดี นี่ผมเปรียบเทียบเท่านี้ผมยังเกรงใจนะ ยังเกรงใจ เป็นอันว่าเรามานั่งพิจารณาศีลห้าว่าเราควรจะละหรือว่าควรจะละเมิด ถ้าเราต้องการเป็นพระโสดาบันศีลของฆราวาสศีลของเณรศีลของพระก็ควรจะปฏิบัติให้เคร่งครัด ยอมตัวตายดีกว่าศีลขาด อย่างนี้ ถ้าจิตทรงศีลได้มีอารมณ์เป็นปกติโดยไม่ต้องระวัง ว่ากำลังใจคิดว่าจะทำลายศีลนั้นมันไม่มี ถ้าว่าจะพลาดพลั้งไปเหยียบเอาสัตว์ตายโดยไม่มีเจตนา หรือใช้วาจาที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงแต่เพื่อรักษาประโยชน์ของบุคคลผู้รับฟังอันนี้ไม่ชื่อว่าศีลขาด เหยียบสัตว์ตายไม่เจตนาศีลไม่ขาด พูดรักษาประโยชน์ถ้าเขาจะแตกร้าวกันเราก็หานโยบายใดๆอย่างใดอย่างหนึ่ง มาแนะนำให้เขามีความสามัคคีกัน อย่างนี้ไม่ใช่มุสาเป็นเมตตา สิ่งที่ระวังยากมีสองข้อเท่านั้นนอกนั้นระวังง่าย หากว่าจิตเราทรงได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าทรงมีความเป็นพระโสดาบัน จงจำไว้ว่าองค์สมเด็จพระพักวันทรงสอนไว้ในอุทุมพติกาสูตร ว่าหนึ่งเราจะไม่ตั้งใจทำลายศีลด้วยตนเอง สองจะไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล สามเราจะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว คุมใจของเราไว้แบบนี้ ถ้าจิตทรงอยู่อย่างนี้เป็นอารมณ์แสดงว่าท่านทรงศีรานุสติกรรมฐานไม่เป็นปกติ สำหรับสังฆานุสติกรรมฐาน นั่นให้นึกถึงความดีของพระสงฆ์ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงทรมานพระกายสอนพวกเราอยู่ถึง45 พรรษา เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดานิปรินิพพานแล้ว สาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็รวมกัน500 รูปมีพระมหากัสสปเป็นประธาน รวบรวมคำสอนขององค์สมเด็จพระพิชิตมารที่ต่างคนต่างฟังต่างคนต่างศึกษาให้เข้าเป็นหมวดเป็นหมู่ เอาไว้เป็นครูสอนสำหรับเรา แม้ท่านนั้นหลายเหล่านั้นก็ติดตามสอนบุคคลนั้นหลายโดยไม่คิดกับค่าจ้างรางวัลไม่เห็นกับความเหน็ดเหนื่อย ความจริงท่านเป็นพระอรหันต์ท่านมีความสุข หากว่าท่านไม่สอนเราก็ไม่เห็นจะเป็นไร ใครจะไปว่าอะไรแต่ว่าท่านนั้นหลายเหล่านั้นปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผิด สมเด็จพระธรรมสามิตรติดตามสอนคนด้วยความเมตตาฉันใด บรรดาพระอริยสงฆ์ท่านหลายก็ติดตามสอนพวกเราเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะอาศัยที่ท่านฟังคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วได้ปฏิบัติตาม ท่านได้เป็นอรหันต์ แล้วเราล่ะ เห็นความดีของพระสงฆ์ไหมว่าท่านดีขนาดไหน นี่เป็นว่าจิตใจของเราพอใจในพระพุทธเจ้าแล้วหรือยัง พอใจในพระธรรมคำสั่งสอนคือศีลของพระพุทธเจ้าแล้วหรือยัง พอใจในพระอริยสงฆ์แล้วหรือยัง ถ้าพอใจแล้วก็ดู คำแนะนำขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอีกจุดหนึ่งว่าโลกมันเป็นทุกข์ มนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่เป็นแดนหมดทุกข์ แดนที่มีความสุขเป็นเอกตาคือเป็นสุขสายเดียวไม่มีทุกข์เจือปนคือพระนิพพาน อันนี้ก็ได้กับอุปสมานุสติกรรมฐาน จิตของเราน้อมยอมรับพระนิพพานใจของเราแยกจากความต้องการความเป็นมนุษย์ แยกความต้องการเป็นเทวดาแยกความต้องการเป็นพรหมด้วยความจริงใจ ทรงอารมณ์ใจของเราให้มั่นคิดว่าพระนิพพานเท่านั้นเป็นที่ไปของเรา ถ้าจิตของเราตั้งมั่นแบบนี้ ก็ชื่อว่าท่านทั้งหลายเป็นพระโสดาบัน ขึ้นยี่ชื่อว่าเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต้น อบายภูมิทั้งสี่ประการคือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่ทางไปของเรา ถ้าจะพูดต่อไปเวลามันหมดแล้วครับ ผมว่าเท่านี้ควรจะเป็นที่พอใจของท่านทั้งหลายแล้ว รู้ว่าความเป็นพระโสดาบันเป็นของไม่ยาก ฉะนั้นขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ศึกษาแล้วจงจะโยนทิ้งเสีย ใช้อิทธิบาทสี่เข้าควบคุมอารมณ์ใจ คิดว่าอย่างเลวที่สุด ภายในระยะเวลา1 เดือนความเป็นพระโสดาบันก็จะถึงท่านในความจริงเขาศึกษากันแบบนี้นะ เดือนเดียวเขาเป็นอรหันต์หมด ต่อที่นี้ไปของสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี